สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวัน ประมาณสิบกว่าวันนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปและลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจสำคัญนะคะ ซึ่งไปเป็นหน่วยแทนที่ห้างโรบินสันเลยนะคะ เลยไม่ได้มาทำคลิปนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็ไปงานสายได้มีเวลามาทำคลิปก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำคลิปความเชื่อนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายอยู่บ่อยๆ เป็นไข้ปวดหัว ตัวร้อน ปวดท้อง นู่นนี่นั่นไม่สบายตัวเลย วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็มีคลิปดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมกันนะคะ เนื่องจากถ้าคนเราไม่ค่อยสบายตัว ปีหนึ่งจะมีการเจ็บป่วยบ่อยๆ ซึ่งวันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาแนะนำหลังจากที่เราใส่บาตรทำบุญ ปล่อยสัตว์หน้าเขียงต่างๆ หรือว่าสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญใหญ่ บุญอะไรก็ตาม หรือวันนี้เราไม่ได้ทำบุญ เพียงแต่เปิดบทสวดมนต์เพื่อถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ก็ถือว่าเราได้ถวายบุญเช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่บาตรทุกวันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคิตตี้จัง Channel ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการกรวดน้ำในการอุทิศบุญและส่งผลบุญต่างๆ วิธีนี้เป็นวิธีทำเจาะจงเฉพาะจุดเลยนะคะสำหรับคนที่ป่วยบ่อย ไม่สบายบ่อยค่ะ เราก็เตรียมน้ำมาหนึ่งแก้วเลยนะคะ เพื่อมากรวดลง พื้นหินดินทราย หากเป็นไปได้ บ้านใครที่เป็นพื้นปูน ให้เรากรวดลงที่กระถางต้นไม้ ที่เป็นดินก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นคิตตี้จัง Channel ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ การกรวดน้ำหลังจากทำบุญต่างๆ เรากรวดเฉพาะเจาะจงเพื่ออุทิศบุญและส่งผลบุญให้กับเทวดาผู้รักษาตัว หรือเทวดาประจำตัวของเรานี่เองค่ะ ก่อนที่เราจะส่งผลบุญหรืออุทิศบุญให้ผู้อื่นผู้ใดนั้น เราต้องอุทิศบุญหรือส่งผลบุญให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเราและดูแลเราปกป้องคุ้มครองเราก่อนนะคะ เราเตรียมน้ำมาแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเรากรวดน้ำหรือหยาดน้ำ ให้เราเอ่ยชื่อนามสกุล ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่เท่าไหร่ บอกไปนะคะ ขออุทิศบุญ เพื่อที่จะส่งผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ให้กับเทวดาผู้รักษาตัวของข้าพเจ้า ขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นทิพยาน เพื่อรับรู้รับเห็นและส่งผลบุญนี้ให้แก่เทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าส่งผลบุญแล้ว ขอให้ร่างกายสังขารของข้าพเจ้า ได้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย ให้มีพลังอนามัยดี เรากล่าวง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะการกรวดน้ำให้เทวดารักษาตัวเรานั้นจะทำให้เรามีพลังงานบวกอยู่เสมอ และมีร่างกายพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ให้ลองทำดูนะคะ ก่อนที่จะกรวดให้ใคร หรือกรวดให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวคำพูดคำกล่าวง่ายๆสั้นๆ ที่เข้าใจง่ายๆ คิดตี้จัง Channel จะลงรายละเอียดให้กดดูได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ